ได้ยังเลยพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนได้ยังเลยพี่น้องเฮ้เอ๊จุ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  <laughs> เนี่ยเสียบ พี่น้องจ๋ามาบัดนี้เอาแบบนี้เลยเด้อ วันนี้มีแนวแก้ข่าวด้วยนะคะ <laughs> ของแท้ด้วยค่ะพี่ เว้ย สดชื่นทันทีเลยค่ะ <laughs> พี่น้องจ๋าหน่อยหนึ่งนี่แก้ข่าว พี่น้องถามหาเนาะขาดไปเลยได้อจ้ะ อย่าสร้างแมวเฝ้ากินก้อนเขาคือเก่าเด้อ <laughs> มาจ้ะ อืม ขอแบบนี้นะจ๊ะถือเอา พี่น้องคอยเพิ่นเอาผ้าเอาเนื้อมาจุข่อยแล้วคิดอยาก แล้วแบ่งมาเฮ็ดคลิปจักหน่อยนึง <laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ นั่งข้างๆเดี๋ยวค่ะ อืมหวาน จ่วยจ่วย
แล้วใช่ไหมเนี่ยเลย มันมีแนวจบ
แบบ แบบซูชิก็มีค่ะ พัน พันพันแบบนี้ อืม หวานคักจ่วยจ่วย อืม โหระพา อืมสะระแหน่อืม อืม อืมค่ะ หวาน อืม เอ้ยเฮ้ยอันแก้วให้แซ่บๆพี่น้อง อืม อันนี้แบบชุดมา ชุดอย่างนี้ชุดเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ร้อยได้เลยเนาะอืม มีชุดให้ก้อยดีๆป่ะนะ มีผักอะไรครบเลยอืม มีโต๊ะเลยค่ะแล้ว อืม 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 ได้หนาซ้ำ หวานจ่วย แจ่วเพียขมนี่ดิ
ตายว่าตรงไหน
อืมอืม อะไร หวานอืม นี่อย่างไร จ่วยๆแล้ว อืม แซ่บ หลังสากตรงนี้ หลังสากคนก็กินเด้อ บ่ นี่ไปท่าแยกข่อยกินอยู่ อย่าพึ่งนะ แซ่บอีหลีจ้ะ เนื้อสดๆมันหวานเนาะเนาะ หวาน อืมเลยแล้วแก่ข้าวบ่ <laughs> ผักคุณเลิศ เพื่อเนื้อบ้านเฮา หวาน กินดูอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ค่อยได้ลงคลิป ก้อยเนื้อใหญ่แล้วเอาเอามาเกือบทุกมื้อ อื้อหือ ขม ขมยางเด้งยางเด้าเลยจ้ะ เกลือ อืม อืม สดมาก สดได้ใจ อืม ผักกับ อืม ได้ใจครับ แบบ อืม เฝ้ากินเนื้อจ้ะ แซ่บ <laughs> อืม ตับสดๆเลยวันนี้ได้ตับเยอะเนาะพี่เนาะ
ตับหลาย
อืม
เมื่อแล้วเหลือหน่อยตับก็เหลือหลาย
อืม แล้วเหลือไว้เจ้าบ่
จับตัวหอดแล้วหายได้สองตอนถูกไหม
อืม อืมแล้ว เนื้อก็สด ไปแล้วค่ะ
น้ำแช่ไป น้ำแช่ไป